เป็นสถานคล้ายๆเหมือนห้างสรรพสินค้าเลยครับ เหมือน Terminal ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยครับ
อืม
<laughs> แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือคุณครูเขาฟัง feedback เราครับ แล้วเขาก็จะสั่งเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตาม feedback ให้เราหลังจากนั้นครับทันทีอีกครึ่งเทอมเนี้ยครับ
เหมือนกับ culture ของมหาลัยนะครับจะค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับผู้ประกอบการทางฝั่งผู้ประกอบการทางฝั่งบริษัท จะมีconnection ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยแหละครับอ่าก็ก็ตั้งใจว่ากลับมาก็จะมาเอาโมเดลตัวเองมาทำนายแล้วก็มาเทรดนี่แหละครับ แต่ ไปไม่รอดครับ
ให้เล่าหน่อยว่าปกติแล้วเนี่ย Data Science หรือ Data Analytics เนี่ยที่พี่ๆเรียนมาเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ของพี่อะครับหลักสูตร Data Analytics อ่าอย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะมีเรียน สอง วิชาหลักๆ ก็คือ Math Stat อ่า อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Computer Science ครับ ตัว Math Stat เนี่ยอ่าก็จะเป็นพวกเรียนเรื่องความน่าจะเป็นเรื่องโมเดลทางสถิติ โมเดลที่เราใช้อ่าทำนาย เช่นการพยากรณ์อากาศ หรือการพยากรณ์อ่าราคาสินค้าในอนาคตอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะมีโมเดลเอ่อเกี่ยวกับเรื่อง time series ทำนายหุ้นอะไรเงี้ยครับ ส่วนทางด้านสาขา Computer Science ก็จะต้องมีเรียน programming มีการ coding ครับ แล้วโปรแกรมที่ที่เรียนก็จะมีโปรแกรม R โปรแกรม Python โปรแกรม Java นะครับ แล้วก็มีเรียนพวก Big Data แล้วก็พวกเครื่องมือที่ใช้ในการทำนายโมเดล อย่างเช่นพวก Machine Learning ครับ
<laughs> ถามว่าหนูเข้าใจไหม เข้าใจพยักหน้าเข้าสังคม <laughs> โอเคค่ะ แล้วพี่ตุงล่ะคะ ของพี่ตุงนี่เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
โอเคครับตัวสาขาที่ผมเรียนน่ะมันจะมันจะควบระหว่าง robotic กับ เอ ไอ Artificial Intelligence เนาะที่เราเรียนก็คือเกี่ยวกับทาง robotic โดยเป็นหลักเลย พวกที่ที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมที่ที่ที่ในปัจจุบันที่เขาใช้กันพวกแขนกลอะไรอย่างเงี้ยครับ และในส่วนที่เป็นของ เอ ไอ เนาะก็จะได้ไปทำเกี่ยวกับพื้นฐาน เอ ไอ แล้วก็การเรียนรู้โมเดลต่างๆ คล้ายๆกับของที่พี่พี่ X เลยครับ
ลึกซึ้งมาก มองจะเห็นอนาคตแล้วค่ะ ค่าเงินเฟ้อประเทศไทย พอจะทำนายได้ไหมคะ <laughs> ช่วยๆกัน
ก็ก็ตั้งใจว่ากลับมาก็จะมาเอาโมเดลตัวเองมาทำนายแล้วก็มาเทรดนี่แหละครับ แต่ก็ไปไม่รอดครับ <laughs> ก็คือสุดท้ายแล้วในชีวิตจริงมันก็มันมีหลายปัจจัยมากกว่านั้นนี่ครับไม่ได้มันมันไม่ใช่แค่แบบว่า โอเค ไปตามกราฟบางคือบางกราฟอย่างเงี้ยอย่าง time series มันมันทำนายได้นะบางอันก็เป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับเพราะมันมีหลายปัจจัยอย่างถ้าข่าวมาอะไรเงี้ยมันก็อย่าง Brexit อยู่ดีๆ Brexit เงี้ยก็ค่าเงินร่วง มีสงครามอะไรเงี้ยครับก็จะร่วงก็จะเพี้ยนไปอย่างเงี้ยครับ
มี Bitkub แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะกำเนิด Bitkub ค่ะ <laughs> มาคู่กัน <laughs> เดี๋ยวคำถามต่อไปดีกว่าคือพูดถึงเรื่องการเรียนแล้วรู้สึกว่าหนักมากเลย เอาเรื่องของแบบมหาลัยแล้วก็เมืองมากดีกว่าค่ะ ก็คือพี่ๆสองคนเนี่ยอยู่เมืองเดียวกันเนาะเรียนถือว่าเรียนอยู่ Glasgow เมืองเดียวกันถูกไหมคะทาง Strathclyde แล้วก็ Glasgow ทีนี้ถามความแบบแตกต่างของมหาลัยบ้างให้เล่าหน่อยให้ขายของหน่อยว่าแบบ University of Strathclyde หรือว่า University of Glasgow เนี่ยมีอะไรดีที่แบบว่าเอ้ยถ้าคนตัดสินใจอยู่เนี่ยจำเป็นต้องเลือกที่นี่เลย
Glasgow ครับเป็นมหาลัยที่เก่าแก่ครับก็ ถ้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตในวิกิพีเดียก็ เขาก็มีอายุกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีอะครับ ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เขาก็จะมี มีวัฒนธรรมมี tradition การเรียนของเขาเนี่ยครับ มีตึกที่คลาสสิก ตึก main building เนี่ยครับเป็นตึกเรียน เป็นตึกที่ใช้รับปริญญาด้วยครับ มี museum ข้างในด้วยครับ ก็จะมีประวัติยาวนานการศึกษาของเขาเนี่ยครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีตึกที่เป็นตึก
อืม
modern อ่าตอนนี้เขามีตึกใหม่ชื่อ Learning Hub ครับ ก็เป็นเหมือน center ของแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆ เด็กเขาก็จะมาเจอกันที่ตรงนั้นมานั่งคุยงานกันเป็นสถานคล้ายๆเหมือนห้างสรรพสินค้าเลยครับ เหมือน Terminal ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยครับ
อืม
<laughs> แบบมีบันไดลิฟต์เลื่อนยาว
อ่ะ
เอ่อเด็กๆแล้วก็เออชอบไปเนี่ยครับนั่งทำงานนั่งคุยกัน สภาพแวดล้อมของมหาลัยก็ก็ดีครับ มีต้นไม้เยอะมีมีสวนมี park อยู่ที่หลังมหาลัย เมื่อไหร่ที่เราเครียดจากการเรียนนี้เราก็ไปเดิน relax อยู่ในสวนใน park ได้ครับ ส่วนเรื่องสังคมถ้าคุณครูครับตอนที่เรียนประถมคุณครูค่อนข้างใส่ใจเรา คุณครูก็เจอเราในคาบเรียน แล้วก็จะให้ให้ข้อมูลเราเยอะมากครับ ทั้ง in person แล้วก็ทั้งออนไลน์ เรามีคำถามอะไรเราสามารถเมลไปถามเขาได้เลยครับ แล้วเขาก็ตอบได้ค่อนข้างรวดเร็วครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือคุณครูเขาฟัง feedback เราครับ พอเรียนไปแล้วระหว่างเทอมเนี่ยครับเขาจะมีการทำ feedback ให้เรา ให้เราเอ่อตอบแบบสอบถาม แล้วก็มีคำถามอะไรถามเขาไปได้ แล้วเขาก็จะสั่งเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตาม feedback ให้เราหลังจากนั้นครับทันทีอีกครึ่งเทอมเนี่ยครับก็ทำให้เราเห็นว่าโอเคเขาใส่ใจ feedback เรานะครับค่อนข้าง treat เด็กดีมากครับ
นี่เขามีทุกอย่างเลยนะคะพี่ตู่มีทั้งแบบเมือง คือเหมือนเขาสร้างเมืองของตัวเองอยู่ในมหาวิทยาลัย Glasgow นะคะเขามีทั้งแบบความทันสมัยมีทั้งการดูแลที่ดีแล้วตักคายอย่างนี้มีอะไรมาสู้คะ
อ่า Strathclyde ก็น่าจะเอาเป็นเรื่องของ Business แล้วก็ Engineer เนาะค่อนข้างจะมีชื่อเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น Business นะครับก็ได้รางวัลอันดับต้นๆมาหลายปีเนาะก็แต่ว่าในของในฝั่ง Engineer เองนะครับก็จะบอกว่ายังไงดีจะบอกว่าเหมือนกับ culture ของมหาลัยนะครับจะค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับผู้ประกอบการทางฝั่งผู้ประกอบการทางฝั่งบริษัท จะมี connection ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยแหละครับอ่าใช่ครับทีนี้ตอนที่ไปเรียนเงี้ยก็จะมีแบบ session ที่จะพาเราไปเยี่ยมชมบริษัทผู้ประกอบการว่าเขาทำอะไรบ้าง เขาให้ทุนอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเรื่องของอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะที่จะดีมากๆเลยครับก็อย่างเช่นตอนที่เราทำโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมี session ที่เราต้องไปขอคำปรึกษาไปพบปะกับอาจารย์ทุกๆอาทิตย์อย่างเงี้ยครับว่าเรามี feedback ยังไง comment ให้อาจารย์แกช่วย เวลามีปัญหานอกรอบก็สามารถติดต่อหาแกได้ตลอดเหมือนกันเช่นเดียวกันครับ
ส่วนเรื่อง connection กับ <laughs> กับบริษัทอื่นๆในประเทศอังกฤษหรือต่างชาตินี่ครับ ก็จะมีที่ที่ Glasgow จะมีอีเวนต์อยู่เรื่อยๆเลยครับ มีอีเวนต์จัดอยู่ที่มหาลัยก็เด็กคนไหนสนใจก็คือเข้าไปฟังแม้แต่ตอนเรียนคุณครูก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้าน Data Analytics หรือแม้แต่ Statistician มาให้ความรู้แล้วก็ให้ลู่ทางในการเข้าเข้าทำงานครับ เขาจะมีข่าวมีข่าวสารอะไรให้เราเรื่อยๆครับเมื่อ
อืม ฝั่งนี้เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเขาก็มี connection เหมือนกัน
ครับก็ครับ
ฟังแล้วแบบเนาะเขาดู student support เขาดูแบบดีเนาะทั้งทั้งทั้งสองมหาวิทยาลัยนะรู้สึกว่าเออแบบจบไปมีอนาคตแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ น่าจะ